สวัสดีฮะอยู่ผมโจ๊กเกอร์ห้าครับอยู่กับเกม HoN นะผมกับฮีโร่ด็อกเตอร์ ก็ตอนนี้ครับบอกเลยว่าเป็นด็อกเตอร์ผู้ไร้ assist ครับผู้ไม่ไม่มีการช่วยเหลือ มีอยู่สองอย่างครับการที่เราไม่มี assist เนี่ยอย่างแรกก็คือเรา solo queue เก่ง อย่างที่สองก็คือเรา last เก่งนะครับผม <laughs> มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับก็เป็นคลิป replay จากทางบ้านนะครับผมใครสามารถส่ง รีเพลย์ได้ที่ เพจ Facebook ของเรานะครับอยู่ที่ลิงก์ใต้ใต้คลิปนะครับ อ่าคอมเมนต์เลข ไอ ดี แมทเก้าตัวไว้ที่รูปโปรไฟล์ของเพจผมนั่นเองนะครับ อ่าลองกดเข้าไปดูเพจกันได้อะก็ไม่ยากครับผมยังไงโอ้โห เซอร์มาแกงครับแล้วมีรู double ครับเสียบไปหนึ่งทีครับผมด็อกเตอร์วางดุนแล้วตีอยู่เรียบร้อยครับผมได้ kill ไปแล้วเพื่อนตายฮะ เอ้าแต่แลมเพจได้ kill ไอ้เหี้ยโหแลมเพจแค่ล็อกมาแล้วป้อมตีตายก่อน ถือว่าส้มหล่นไป ยังไงแลมเพจเอาแลมเพจเอาอะยังไงครับดูดมาแล้วตีแล้ววางดุนเอาเจอตีถอยหลังครับยังไงอีกทีเดียว เรียบร้อยครับผมเก็บไปสองอ่ะแบดมิดวาร์ปมานะครับกำลังเดินไปอ่าเอาเซอร์มาพอดีเวลสามเสียบไปแล้วแทงหนึ่งทีครับด็อกเตอร์เวลหกครับแล้วดิฟไปเรียบร้อยครับผมได้ kill ฮะเก็บไปสามครับจังหวะนี้ โอ้ตอนนี้สกอร์หกต่อหนึ่งครับด็อกเตอร์ kill ไปสามแล้ว อืมกัดขวดแล้วเดินกลับบ้าน โอเคครับผมก็จะไม่พูดเรื่องฮอนปิดไม่ปิดแล้วผมว่าผมพูดไปมากพอแล้วบางคนก็ไม่เข้าใจแม่งมาด่าอีกนะบอกว่า มันไม่ได้ปิด อะไรวะมันไม่ได้ปิดมันแค่ไม่อัปเดตด่าแบบแรงๆอ่ะเออคำพูดแบบไอ้ควายมันไม่ได้ปิดมันแค่ไม่อัปเดตปิดแม่มึงหรออะไรแบบเนี้ยคือผมขี้เกียจไปสนทนากับ บุคคลพวกนี้ <laughs> เออผมขี้เกียจพูดแล้วนะครับ ขี้เกียจอธิบายแล้วแล้วแต่คนจะเข้าใจแล้วกันนะครับ เอาอย่างไงครับดิฟมาครับเรียบร้อยครับอย่างไงดูดเอ้ย เจอดีปล่อยป้อมตีด้วยครับแล้วเก็บไปสองครับผม ยังไงละดิฟมากดขวดครับจะเอาแลมเพจไม่น่าได้ครับผม อ่าเดี๋ยวผมอธิบายงงๆให้ฟังอีกทีนะครับถูกต้องครับเกมยังไม่ปิดครับแต่ว่ามันไม่มีการพัฒนาอ่าไม่มีการพัฒนาแล้วหยุดอัปเดตแล้วหยุดอัปเดตเท่ากับอะไรครับเท่ากับไม่มีของมาขายแล้วครับไม่มีอวตารมาขายแล้ว พอไม่มีอวตารมาขายแล้วเป็นไงครับเกมไม่มีรายได้อ่าเกมไม่มีรายได้แล้วไงต่อครับจะเปิดทำเหี้ยอะไร <laughs> ไอสัตว์กาลีน่ามันเป็นบริษัทเขาเรียกว่าอะไรวะบริษัท อ่ามหาชนหรืออะไรไม่รู้นะเขาจดทะเบียนเข้าหุ้นอะไรนี้เราไม่ต้องลง detail ขนาดนั้นมันเป็นบริษัทนะครับเป้าหมายของมันคือแสวงหาผลกำไรเออมันไม่ใช่องค์กรการกุศลครับถ้าเกมไม่มีรายรับเนี่ยมีแต่รายจ่ายทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยอย่างน้อยๆเลยเนี่ยค่าไฟเสียบเซิร์ฟมันต้องมีครับค่าบำรุงค่าบุคคลงานอะไรก็ตามครับ แล้วแบบ มันไม่มีรายรับมีแต่รายจ่ายมันก็จำเป็นต้องปิดนะฮะอยู่ที่ว่าจะปิดตอนไหน จากการคาดการณ์ของผมเนี่ยก็ประมาณสิ้นปีนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะโอเคดูต่อของด็อกเตอร์คิวไปหกศูนย์แล้วครับโมเพลิน อืมแล้วก็นอกจากแบบว่าใครจะเอาลิขสิทธิ์ไปทำต่ออะไรเงี้ยผมว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยครับ หรือว่าใครเอาไปเปิดเซิร์ฟเถื่อน <laughs> เออเปิดเซิร์ฟเถื่อนแล้วเอา mod อวตารการ์ตงการ์ตูนที่เราทำทำกันมาลงปล่อยขายก็น่าสนใจนะแต่ประเด็นคือแนวเกมนี้ครับส่วนมากไอ้เกมเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยมันจะเป็นเกมพวกเก็บเวลครับแล้วก็เกมอ่ะ WarZ อ่ะ WarZ สมมติคน on ร้อยคนมันก็เล่นกันได้คน on สิบคนก็เล่นกันได้ยิงยิงผียิงตัวกันเองแต่ว่าเกม HoN เนี่ยมันต้องอาศัยฝั่งตรงข้ามฝั่งเราด้วยคือถ้าคนเล่นน้อยๆเนี่ยมันก็จะจับคู่กันยากครับมันจะจับคู่ไม่ได้เอ้า ดิฟมาแล้วตายเลยครับนั่นแหละครับมันก็ยากครับ ผมว่ามันยากที่มันจะกลับมานะฮะ โอเคยังไงครับไล่ตีอยู่โอ้โหแล้วถอยมาก่อนครับอืม อ่ะแล้วแทมโบมุดมาตรงกลางโอเคนะครับเราก็จบเรื่องนั้นไปดีกว่าครับมาดูเกมของเราดีกว่า เกมนี้ก็ไม่นานครับประมาณสิบเจ็ดนาทีตอนนี้คิวไปแล้ว เจ็ดศูนย์ ครับไม่ตายไม่มี assist ยังไงโอ้โหเจอตันไปคูณสองแล้วตายครับผม ยังไงเจอล็อกขาครับด็อกเตอร์ดิฟมาครับจึ๊ก จะสำลัก นั่นแหละครับระหว่างนี้ผมก็หาเกมอะไรโง่ๆทำไปก่อนนะก็ทำฮอนอยู่แล้วก็ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเอ้าเจอแบ็กมิดตันครับเจอแรมเพจล็อกเจอวิทเลตันครับยังไง ไม่รอดนะผมตายฮะตันไม่โดนแต่เจอเฮกโอ้โหตายน่าเสียดายครับจะปิดตำนาน โอ้คิวไปเก้าจะปิดตำนานแม่งมาเยอะจัดเมื่อกี้นี้ โอ้ฝั่งนู้นซันเยอะครับแบ็กมิดบิทเลอ่า ตอนนี้สกอร์เราก็สิบห้าต่อหกครับสกอร์รวม มีการที่ต้องการยังไงแพนด้างัดไปแล้วซัน โอ้โหเจอวิเลเฮครับแต่เซอร์ติลงครับยังไงฮะเราสไลด์ทาร์ลอตครับแล้วจิ้มวิสเลแล้วตายครับผมดรดิฟมาแล้วเรียบร้อยครับผมเก็บไปสิบแล้วตอนนี้ อืม อ่ะผมว่าฮีโร่ที่เล่นยากที่สุดเนี่ยสำหรับผมนะคือลิงฮีโร่ที่เล่นง่ายที่สุดสำหรับผมนะคือไอ้เหี้ยแบทสมิธ มีอยู่สาม skill ใช่ไหมหนึ่งสองแม่งคลิกใส่ตัวทั้งนั้นเลย skill สามเพิ่ม buff ความไวอ่ะเราใส่ง่ายๆอยู่แล้วคือยังไงมึงก็ตันโดน เดินโง่ๆไปปา skill สองอะซันจบ คือมันเล่นง่ายแต่ว่าเล่นให้ดียากนะครับเออการเล่นของมันนะเล่นเล่นง่าย อ้าวถ้าฝั่งนู้น carry เยอะๆแล้วดวงดีๆหน่อยตันตันคูณทรงคูณสี่แต่ชุดเดียวตายเลยก็ได้ครับยังไงโอ้โหด็อกเตอร์ดิฟมาแต่ไกลจึ๊กแล้วดิฟไปอีกทีนึงอ่าเก็บแรมเพจไปได้ครับเจอวิลเลให้ครับแล้วไล่ตีอยู่ฮะดูดวิลเลมาแล้วเรียบร้อยครับผมตายฮะเก็บไปสอง มาวะ ตอนนี้ยังไม่มี assist ครับแต่ตายไปหนึ่งตัว เลนกลางยังไงครับเซอร์ได้ rune Wind Walk ครับแล้วแบ็กสมิธกระทาลอต โอ้เข้าไม่ได้ครับแบ็กสมิธมี stun ครับ อาจจะเจอตันแล้วสวนแล้วตายเลย เอาไอ้เหี้ยมึงตัน creep <laughs> จะเสียบไปไส้แตกเลยโอ้โหตัน creep แล้ว แต่ว่า skill Blacksmith cooldown ไม่กี่วิครับ
Your building is taking damage.
ยังไงเซอร์เซอร์ทำไง ตะเด้งตะเด้ง
The Legion takes down a Hellborn tower.
<laughs> warp กลางนะบอกทีม มันไม่ใช่ร่างนี้ใช่ไหมที่ sound จะดังตะเด้งตะเด้ง ตะเด้งโอ้โหเจอคูณสองไหมครับผมยังไงเซอร์เซอร์เสียบยังเสียบไปแล้วตายครับโอ้โหด็อกเตอร์ได้ kill <laughs> นึกว่าเซอร์จะได้ kill เมื่อกี้นี้ ตอนนี้ครับก็ออกกลางหมดแล้วครับยังไงวิลเลเฮกละตันนะผม ขอรับแตดเอ้ยขอรับแตดมา skill หนึ่งทีอ่า ยังไงอโดสวาปมาแล้วเจอ ulti ครับผมมาแล้วเซอร์ตะเด้งตะเด้ง โอ้โหแล้วไม่เห็นเก็บไปสองครับ แพนด้างัดขึ้นมาโอ้โหแต่ stun ไปแล้วโอ้โหเจอแบมิดกลับไปตันนะผม ด็อกเตอร์ของเรากำลังมา โอ้โหฝั่งนู้นตายไปสองอ่ะฝั่งนี้วิลเล่ตายไปตัวเดียว อ่ะแล้วชีแรกก็ออกมาเป็นไอคอนนะครับผม เอาแล้วลูรีเจนเยสเสียไปจึ๊ก จึ๊กเอ้ยอ่าแล้วแลมเทตีอ่าแลมโบบัลล็อกแล้วตายครับ โอ้เซอร์ตายไปครับ ทางนั้นมาซ้อนไวกว่าครับผม ล็อกเตอร์วาดไป ไอ้ตัวนู้นมุดไปบนอีกแล้ว ตึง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 ฮะ ขอบอกเลยครับยังไงด็อกเตอร์ดิฟไปแล้วเจอเฮกครับผมอีกทีเดียวโอ้โหวิเลนตีไปครับจึกแล้วตายครับ ยังไงทารอด skill ไปแล้วไล่ตีอยู่ครับ โอ้พุ่งทีหนึ่งวิเลเลื่อนหายไปเกือบครึ่งครับ แล้วซ้ำอีกหน่อยหนึ่งก็ตายแล้ว รอใครวะ รอใครเอ่ยรอคีบเหรอ ไอ้นี่มุดมาล่างอีกแล้ว อ๋อวอดไว้ครับเห็นหมดแล้วมีแสงว่ามาจากเลนกลางครับไงวิเลโอ้วิเลว่าวอีกแล้ว ยังไงแพนด้างัดไปแล้วสตันเจอทารอด skill ครับเด้งไปเด้งมาเรียบร้อยครับผมตายครับ พอเต้นมา skill ไปหนึ่งที มาแล้วครับด็อกเตอร์ของเรายังไง ดิฟไม่ดิฟ ดิฟไหมดิฟไป โอ้โหแล้วตาย ตายแล้วเออมีดิฟเกินด้วย เออ ทำไมตายอ่ะเมื่อกี้งงมากเลยอุตส่าห์คลิกคลิกที่ตัวแล้วนะแต่มันเสือกดิฟเกิน ดิฟแล้ววางดุ้นเหรอหรือว่าดิฟแล้วตี วิ่งผ่านมาแล้วมันก็ตายไปเลย
The Legion takes down a Hellborn tower.
ตอนนี้คิวไปสิบห้านะครับเสียดายครับที่ตายตอนที่เก้าไม่งั้นอิ่มไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มี assist ครับผม ไงแพนด้างัดมาแล้ว stun stun แล้ว skill หนึ่งไปเรียบร้อยครับผมหนึ่ง combo มาแล้วครับด็อกเตอร์ เอาไม่เอา นี่ฮะดิฟไปแล้วตายครับผมโอ้โหเจอ stun ไปคูณสองแล้วป้อมตีด้วยครับกับตีแบ็กสมิธครับผมดิฟไปแล้วไล่ตีอยู่ครับจึ๊กแล้วดิฟแล้วดูดแล้วจวบแล้วตาย โอ้โหจังหวะคิวดีจริงๆเออตอนนี้ยังไม่มี assist อ่าเขาเรียกว่าจังหวะมันได้ครับอย่าเรียกว่าล้านเลยครับมันเขาไม่ได้ล้านนะเขาเขาเรียกว่าการทำ damage ครั้งสุดท้ายทุย บวกอ่าแพนด้าบอกบวก แพนด้าบอกบวกเอาแต่อโดเจอล็อกมาแล้วครับ ไอ้ครับวิเลวิ่งตามอยู่ครับผม แรมเพจ ulti ไปล็อกเตอร์ดิฟมาครับอือหืออโดเกือบตายแล้วตายครับไม่รอดครับผม เจอวิเล ulti ไปครับแพนด้างัดมา โอ้โหตีสองทีตายเลย อ่าแพนด้าฝั่งนู้นมาซ้อนรับแล้วทาร์ลอดยิงอยู่เรียบร้อยตายครับผมเซอร์ลงมาครับแล้ว stun ทาร์ลอดไปแล้วไล่ตีอยู่ครับผม นี่เจอแบนมิส skill สอง slow แล้วเผาผ่านแล้วไล่ตีครับแทมโบเรียบร้อยครับผมเจอ stun ไม่หายเลย ด็อกเตอร์ยังไงครับดิฟมาแล้วตีอยู่สามโอ้โหเจอล็อกขาไปมานาจะหมดด้วยครับแล้วตีสวนเรียบร้อยครับผมได้คิวอยู่ฮะทาร์ลอด skill มาแล้วโดนสองด้วยครับคอร์รัปเตอร์พยายามวิ่งอยู่เฮ้ยชนกันแล้ว คอร์รัปเตอร์ก็จะเอาอะด็อกเตอร์ก็บอกถอยก่อน เอาเป็นดาบอินอ่าเราได้ขวดมา โหแล้วตานี้ไม่ตายจะแบบจะเท่มากนะจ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 ะ perfect เลยจะมีสกอร์ข้างหน้าอันเดียวอ่ะแล้วก็ตามด้วยศูนย์ศูนย์นะเออ อันนี้ก็บอกแล้วแม่งไม่มี assist นะครับถ้ามันไม่ตายจะเท่มากเลยเล่นแบบไม่ตายไม่มี assist แต่ว่าเล่นไม่ไม่ตายเนี่ยมันมันง่ายนะครับเอ้ยไม่ใช่เล่นไม่ตายเราเห็นได้บ่อยกว่าเล่นแบบไม่มี assist นะครับ <laughs> เอ้าวิ่งไปไหนจ้าดูดมาแล้ววางดุนและ จึ๊กอ๋อตาย จะวิ่งไปไหน อ่ะแล้วออกเป็นกิมมอล เออเล่นแบบให้ไม่ตายเราก็เห็นมาหลายๆคลิปแล้วครับแต่ว่าเล่นแบบไม่มี assist เนี่ยหายากครับ เอ้ย เรียบร้อย แน่พยายามจะ อ่าดิฟไปเก็บให้ได้
Your building is taking damage.
เราเป็นรูรีเจนนะครับ ตรงนี้พยายามดันอยู่ครับแล้วก็น่าจะแตก แตกไป
Takes down a Legion Tower.
ยังไงด็อกเตอร์ดิฟมาครับดิฟและดูดและตีและดิฟออกและและยูหายหายว่ะหายดิฟมั่วๆว่ะ <laughs> แล้วตายจนได้ครับผมโอ้โหตีหลุม แม่ นึกว่าจะรอดไม่รอดครับ ฝั่งนู้นนะครับอยู่เลนบนหมดเลย ตอนนี้ก็เวลสิบหกแล้วครับโหแบมิดไอสัตว์ตันคลิปนี่คูณดีจริงๆ <laughs> ตันคลิปนี่คูณสองคูณสามมาเจอแทมโบล็อกขาไป ไหนครับอ่าแลมเพจก็ล็อกมาครับแลมเพจเป็นทวิมเบสครับผม เออและแอนโดตันไม่ได้ก่อนครับมีคองตีด้วยครับด็อกเตอร์กดดูแยกล่างฮะแล้วตีแบมิสโอ้ตัน ตันตัวปลอมครับแล้วตายไปครับผม ว่าไงทารอดวิ่งหนีอยู่ครับด็อกเตอร์แพนด้าบิงไปแล้ว skill หนึ่งแล้วตายครับผม ดูสกอร์รวมบ้างดีกว่าครับฝั่งนู้นยอมแพ้นะครับ ด็อกเตอร์คิวยี่สิบสามมาฝั่งนู้นอย่างนี้เห็นนะผม โอเคครับก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็เดี๋ยวมันก็คอนแล้วมั้งเพราะว่ามันประมาณสิบเจ็ดนาที ฮะก็บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม